ครับทุกท่านครับ ขณะนี้นะครับที่หน้างานนะครับ ฟาร์มบ้านนาบ้านเรานะฮะพี่สำเรืองนะฮะกับคุณขวัญใจ นะครับโอ้โห ต้อนรับแขกที่มาร่วมงานนี้อย่างมากมายนะครับมากมายเลยนะครับตั้งแต่ระดับ ท่าน ผู้แทนราษฎรนะฮะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสจ วิทยาลัยต่างๆนะฮะมากันโอ้โหมากมายจริงๆอบอุ่นมากอบอุ่นมากเป็นการเปิดที่อลังการงานสร้างมากนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหมากันแบบอบอุ่นอบอุ่นจริงๆนี่ ดูสิ โอ้โหนี่เห็นไหม โอ้แต่งตัวสวยๆกันทั้งนั้นเลยครับ นี่แล้วมีต่อคิวกันอีกยาวเลย นะครับ มากันอีกเยอะมาก นี่ฮะ โอ้โหนี่ครับเตรียมของขวัญอะไรมาร่วมงานนะฮะครั้งนี้ โอ้โหเยี่ยมเลยดูสิฮะ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น เห็นแล้วตื่นเต้นเลย โอ้โหนี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ อาจารย์กฤษดามาด้วย มาฝั่งนี้มันก็ได้
ฝั่งนี้คนหนึ่งครับฝั่งนี้คนหนึ่ง
มาไม่คนนึงครับ
เห็นครับมองกล้องนะ1 2 3ครับอีกภาพนะครับแป๊บหนึ่ง เห็นครับ1 2ครับ เรียบร้อยครับ
โอ้โหนี่ ยาวครับยังยาวโอ้โหมีเด็กๆน่ารักน่ารักครับนู่นครับมาแล้วครับ เดี๋ยว ผมจะได้คุยกับอาจารย์กฤษดาสักนิดหนึ่งเลยนะฮะ เราจะคุยกันเรื่องภูพานเฮ เดี๋ยวให้อาจารย์ลงทะเบียนนิดหนึ่งก่อน ผมจะเอาบรรยากาศแบบนี้เลย <coughs> เดี๋ยวนะฮะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักคนนี้ในชื่อเฟซก็คือกฤษจักนะฮะ มาจากสกลนครโอ้โหนู่นดูนะฮะ คนที่เข้ามาร่วมงานวันนี้นะครับโอ้มหาศาลมากมายมหาศาลจริงๆครับ ยินดีด้วยกับพี่สำเรืองจริงๆมาวันนี้แบบโอ้โห อุ่นหนาฝาคั่ง นะฮะ อุ่นหนาฝาคั่งจริงๆดูเด็กๆสิ โอ้โหมากันแบบนี้โน่น เห็นแล้วแบบตื่นเต้นฮะตื่นเต้น อาจารย์สวัสดีครับ
โอ้ยนึกว่าใคร
เจ้าพ่อภูพานเฮมาแล้ว
จริง <laughs>
ผมกำลังทำคลิปอยู่อาจารย์เดี๋ยวเราคุยกันตรงนี้เลยผมชอบบรรยากาศแบบนี้แหละอาจารย์ตอนนี้ขอถามนิดนึงความคืบหน้าของภูพานเฮเป็นไงบ้างครับตอนนี้ครับ
โอ้เหรอครับ ครับ ดีดีเลยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยของเราวิจัยมา10
ดีเลย
ปีแล้วนะครับ
ครับ
ด้วยความมั่นใจทั้งผลทั้งยอดนะครับเราแปรรูปแล้วก็ทำเป็นสมูทตี้ทำเป็นน้ำทำเป็นไอศครีมทำเป็นเครื่องดื่มนะครับได้หมดแล้วสำหรับ
ฮะ ครบวงจรหมดแล้ว
ครับผม
ครับผมทราบว่ามีระดับผู้ใหญ่เข้าไปชิมแล้ว
ครับผม <laughs> เมื่อวันก่อนเราก็เอาไป รับท่านองคมนตรีนะครับอยู่ที่ศูนย์พัฒนาภูพานท่านก็ได้เยี่ยมชมบูธของเราเป็นเวลานานเพราะว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าสนใจครับผม
ครับ ครับ เนี่ยตรงนี้น่าสนใจมากแล้ววันนี้มีสื่อมาหลายท่านมากเลย
ครับผม
นะฮะถ้าอาจารย์มีเวลาเดี๋ยวอาจจะต้องขอเวลาอาจารย์สักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันบ่อยๆเลยนะ
ได้ได้ยินดีครับผม <laughs> ได้
นอกจากงานใหญ่ๆแบบนี้นะโอ้โห
ได้ได้ ยังไงผมอยากจะเรียนเชิญไปที่สวนหน่อย
อยากไป
ครับผมครับผม
ครับอยากไปจริงๆ
ครับครับได้
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าตอนนี้ทีมงานถ่ายกันอยู่ตรงไหน
<laughs> ได้ได้ได้
อาจารย์ข้าวต้มมาหรือยัง
เดี๋ยวผมจะเดินแถวนี้ครับผม
เนี่ยฮะเนี่ยรับกาแฟแล้วข้าวต้มที่โต๊ะก่อนฮะ
โอเคได้ขอบคุณมากครับผม
ครับได้ครับ ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับนี่ฮะอาจารย์กฤษดาครับโอ้โห โอ้โหมากันหลากหลายจริงๆวันนี้ ผมตื่นเต้นแทนเจ้าภาพนะบอกไว้ก่อนดูสิ อือหือ อือหือ นี่ฮะ โอ้โหยังเยอะมากครับยังเยอะมาก ครับนี่ฮะ อบอุ่นอบอุ่นจริงๆครับอบอุ่น เป็นงานที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งงานนะฮะ โอ้โห บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ ที่นี่ครับอำเภอกระสังนะฮะจังหวัดบุรีรัมย์ เห็นไหมฮะ โอ้โหนี่มากัน
ครับมองกล้องนะครับ1 2 3ครับ ทีนะครับ1 2ครับ
อือหือ เยอะครับเยอะเยอะเยอะมากันเยอะจริงๆมากันเยอะจริงๆนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวมีจุดลงทะเบียนตรงนี้ นี่ฮะตรงนี้มีจุดลงทะเบียนนะครับ จำหน่ายหนังสือนะครับมีข้าว นะฮะข้าวจากฟาร์มที่นี่เองนะฮะนี่ผลผลิตแปรรูปนะฮะจากอินทผลัมนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหวันนี้มีต้นกล้าอะไรมาบ้างครับเนี่ยโอ้โหมี
บรรยากาศที่
ตัวนี้เป็นบาฮีของ
เยอะเลย นี่
DPD ครับบาฮีอังกฤษ
ครับ
ครับส่วนตัวนี้เป็นฟูไดรี่ครับ
ฟูไดรี่
เป็นบรรยากาศที่
ครับฟูไดรี่
ยังไม่เคยชิมอันนี้
อบอุ่นชื่นใจ
อันนี้
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
และมากมายด้วยพลัง
อร่อยก็ เกือบเหมือนกับ
แห่งความรักที่ดีงาม
บาฮีเหลืองนี่ฮะแต่
ครับ
ความงดงามที่
เพียงแต่ว่า ตัวนี้มันจะออก
นึกถึงอย่างกว้างขวางและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ก่อน ก่อนบาฮีฮะ
อ๋อเบากว่า
ความสุขความสำเร็จและการก้าวเดินโดยเฉพาะอย่างยิ่งความหมายนั่นคือ
ครับก็คือเหมือนลักษณะถ้าเป็นข้าวก็เป็น ข้าว เบาอ่ะ
ฮะ
บ้านเรา
ข้าวหอมมะลิเบาอะไรอย่างเงี้ย
สมความหมายของคำว่า
ข้าวดอข้าวดอ
ครับมันจะออกก่อน
บ้านนาบ้านเรา
ฟูไดรี่
บ้านเรา
ใช่
นะครับทุกท่านแล้วก็มีกานามิ
ลูกหลานเรา การสืบสานสืบทอดมรดกแห่ง
กานามิก็คือตัวผู้
ครับ
บรรพชน
นี่ฮะ
แล้ว
ทั้ง
ที่นี่
ก็มีโคไนซี่ตัวนี้
ภูมิปัญญาความรู้
โคไนซี่อย่าลืม
ทั้งการ
ว่าไงเจ้าแม่
ไอตัว
สร้างเสริมความดีงาม
อันนี้ตัวนี้ต้องปลูกค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ย
ต้องปลูกเพราะ
ให้
มัน
ขยาย
อะไร
จะออกเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะออกผลผลิตก่อน
ความดีงามนั้นอย่างกว้างขวาง
มันเป็น
บาฮี
ดังนั้น
อินทผลัม
ออกก่อน
ในวันนี้นะคะขออนุญาตชื่นชม
ดอ เหมือน
<laughs>
อย่างเป็น
ข้าวดอ
มัน
พิเศษ
ใช่ไหม
เข้าดอใช่
ท่านผู้มีเกียรติจำนวนมากที่ท่านกล่าวไปในวันแรกว่า
คือมันจะต้องออกก่อนเดือนหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยควรปลูกก่อน
ทุก
ลักษณะ
ใช่
ท่านได้
เหมือนข้าวเบาอ่ะ
เอาอย่างนี้
ใช่ใช่
อย่างพิเศษเพราะพลังแห่งความรักนั้น
ถ้ามีคนชมอยู่
อือหือ
ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ
ราคาเท่าไหร่หลอดละ
กราบขอบพระคุณอย่างเป็นพิเศษเพราะตอนนี้
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 ครับ
ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
2,500 นะครับทุกท่านครับ
ท่านธัญวัฒน์หัตถาพยากูล
ฟูไดรี่คือ 2,500 บาฮี
ครับผม
ท่านประธานแม่บ้าน
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็ขาย 2,500 อยู่
มหาดไทยจังหวัดบุรีรัมย์
บาฮีกับฟูไดรี่เท่ากัน
แต่ถ้าอนุบาลแล้วก็ผมขาย 3,000
ของท่านทิติกรหัตถาพยากูล
เพราะฉะนั้นตอนนี้บาฮีอาจจะเยอะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ครับผม
ซึ่ง
ก็อยากจะให้ท่านเล่นข้าวเบา
เป็นความอบอุ่นใจ
ข้าวเบาฮะตัวนี้
เล่นอินทผลัมเบา
เป็นความชื่นใจเป็นความปลาบปลื้ม
มันจะออกมาก่อน เราได้ลองลิ้มรสก่อนเลย
และพลังแห่งความชื่นใจดังกล่าวนั้น
ใช่ อะไรที่ออกมาก่อนย่อมได้ราคาเพราะ
ย่อมได้ราคา
เป็นสิ่งที่
ฉะนั้น ในเวลา2ปีนิดๆ
ส่งเสริม
ครับ
ท่านจะไม่ลุ้นหรือใช่ไหมฮะ
ให้ลูกหลานบ้านเราได้
ครับผม
จำชื่อนี้ไว้ให้ดีครับฟูไดรี่
แสดงความดีงามเหล่านั้นต้องบอกว่าเป็นความดีงามระดับ
ครับ
นี่แหละครับขอบคุณครับ
ประเทศระดับโลก
ครับผม
นี่เห็นไหมครับนี่
ความสำเร็จที่สุดยอดทีเดียวค่ะ
เป็นไง สุดยอดเลยงานนี้นี่ยังเดี๋ยวผมพาเดินต่อ
และในเวลานี้นะคะ
เยี่ยมเลยอ่ะ
ขออนุญาตชั่วครู่นะคะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะ
นี่ท่าน
ขออนุญาตชั่วครู่ค่ะเพราะในเวลานี้การประกอบพิธีทางด้านศาสนพิธีนะคะซึ่งเป็นพิธีการตั้งแต่เช้าทีเดียวโอกาสนี้
พิธีกรหญิง ของจังหวัดนะครับ โอ้โห เห็นบรรยากาศแล้วสุดยอด
ขอเรียนเชิญคุณสำเรืองนะคะพร้อมด้วยภรรยานะคะต้องบอกว่าเป็นความชื่นใจ
ลุง นุก็มานะเห็นไหม
ได้ประกอบพิธีทางด้านศาสนพิธีด้านบนแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
นี่โอ้โหแบบตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ละคนมากันด้วยใจจริงๆนี่ไม่รักกันไม่มาฮะงานนี้ มาด้วยใจจริงๆไม่รักไม่มาเด็ดขาด นี่เห็นไหม
หนึ่งครับ
โอ้โหยังทยอยกันมาเต็มไปหมดครับ
เรียนเชิญคุณสำเรืองคุณขวัญใจแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ แล้วก็ญาติๆด้านบนนะครับได้ถวายปัจจัย แด่พระสงฆ์นะครับในช่วงเช้านี้นะครับ
ขอเท่านี้ก่อนนะพี่น้องนะ ขอเท่านี้ก่อนนิดหนึ่ง นิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ